นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สาธุ เป่งเลย แกว่งให้แรงๆ กว่าน้องเอง แม่แกว่งแรงๆ หน่อย แม่แกว่งให้น้องด้วย
จับดีๆ จับดีๆ
เป็นพี่ต้องรู้จักแบ่งปันน้อง ห้ามเอาแต่ใจ เข้าใจไหม